กระทะปลาปูน้ำซุปดีหมูมีความนุ่มน้ำจิ้มอร่อยมาก น่าจะผัก
อือหือ
แป๊บนึงหมอหมูกระทะมันอร่อยแป๊บ
ทราบทราบจืดจ้า
จืด
จุ๋ยจุ๋ย
ฮัลโหลทุกคนคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนออกไปข้างนอกอีกแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปกินหมูกระทะซึ่งเป็นหมูกระทะที่ดังมากแล้วกำลังฮอตมากในตอนนี้ถึงแม้ว่าโบจะอัปเดตช้าไปหน่อยแต่ว่าเราจะไปกินกันค่ะทุกคนชื่อร้านว่า หมูกระทะจ่าอูค่ะทุกคน
One hour later.
ทุกคนตอนนี้นะคะถึงแล้วนะคะเราอยู่กับดีมทีมของเรานะ <laughs> คือช่องอื่นอาจจะแบบไปกินกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราไม่ลืมที่จะเอาม้ากับลุงน้อยมาด้วยนะทุกคน แกบอกแกเหงานะอยู่ที่บ้านอันนี้เราถึงแล้วนะคะจ่าอูบางบอนซึ่งที่จอดรถไม่มีนะทุกคนเราต้องจอดในปั๊มเอสโซตรงนี้ใกล้มากๆประมาณ30 เมตร และเขาจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูก็คือจะเป็น2เซตทุกคนจะเป็น เซต300กับเซต500ซึ่งวันนี้เราจะสั่งเอาเป็นเซต500ค่ะทานได้ 3-5 คน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยคือ50 บาททุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ยกเว้นทะเลรวมครับ
เพิ่มเป็นเบคอนค่ะ แล้วก็เป็นตับ แล้วก็เป็นหมูค่ะ เอาปลาหมึกสดด้วยค่ะ แล้วก็ชุดผัก
ทุกคนโบเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าเขาเป็นบุฟเฟ่ต์คือปกติจะสั่งกินที่บ้านแล้วก็แบบเป็นชุดแบบนี้แหละแล้วก็เอากลับบ้านไปกินเพิ่งรู้ว่าเขาไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ทุกคนเขาขายเป็นเซตซึ่งมี2เซตแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นยังไงกินที่บ้านกับกินที่นี่ต่างกันยังไง ทุกคนเริ่มกันแล้วคือตอนนี้เราใส่แล้ว
เพื่อน
ทุกคนไม่เห็นหน้าโบแล้วเอาจริง
ๆกลิ่นดีมากเลย มาแล้ว
เฮ้ยคือไฟแรงมากลุงน้อยเอาเดี๋ยวลุงน้อยเอาน้ำอะ เอาน้ำใส่เลยเตรียมใส่เลย
น้ำอะไร
น้ำซุป
ใส่เลยนะ
ใส่ไม่ใช่ใส่ในนี้ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวโบจะขึ้นอินเสิร์ตเพลงนะฮะไปหมูกระทะปลาปูหมูกระทุปูปะช่วยกันทำมาหากินหน่อย เฮ้ยเอาจริงๆการกินหมูกระทะเป็นอะไรที่แบบกินที่โบ
เฮ้ย
คิดว่ากินที่ร้านน่าจะ work กว่าคือสะดวกสบายมากเลยนะทุกคนเอาจริงๆแวะมาได้นะคะเอาจริงๆจ่าอูคือมีหลายสาขามากเลยป้าคือได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วแต่ไม่เคยกินที่ร้านเลยสักที
ผ่านดีมากเลย
บอกเลยว่าสาขานี้ติดถนนใหญ่แล้วก็เสียงรถดังมาก ทุกคนประเดิมอันแรกโดยการกิน
เอาไหมเอาไม่ไหม้หน่อย
ตับ โบขอกินตับก่อนเลย
มวยเอาก่อนมา
เลยเลย
กินเลยไม่ได้กินระยองได้ อือหือ เริ่มหวานแล้วเริ่มหวานแล้ว อะไร
ทุกคนโบเข้าใจคำว่า น้ำจิ้มอ่ะคือหมูกระทะที่ดีอ่ะ ขอเคี้ยวก่อน หมูกระทะที่ดีนะน้ำจิ้มต้องดี คือน้ำจิ้มดีแบบดีมาก
ได้เลย
เอานะ
ได้เลยเหรอ เอา
ใช้ได้ใช้ได้
ทุกคนโบอาจจะแบบ พูดคำว่าอร่อยเปลืองนะแต่คืออร่อยจริงๆ
กินผักเยอะๆเว้ย
เออกินผักเข้าไป
จะได้โตไวๆ
น้ำซุปดีหมูมีความนุ่มน้ำจิ้มอร่อยมาก
ไอ้โบกินอะไรไม่เห็นบอกว่าไม่เห็นบอกว่าไม่อร่อย
เข้าใจเลย ลุงน้อยมันอร่อยจริงๆถ้าไม่อร่อยจะมาถ่ายทำไมลุงน้อย
อืม
ไอ้โบน้ำมันน้อยอ่ะ
เป็นไงบอกเขาไป
อืม
อร่อยไหม
โอ้ น้ำน้อยใส่เข้าไปใส่น้ำไหม
หลายอย่าง
นุ
อ๋อ
เป็นยังไงอร่อยไหมบอกเขาไป
ชื่นใจ
ทุกคนดีมากดีจนรอให้เกียมไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องรีบแล้ว เดี๋ยวกินได้น้อย
อันนี้ไม่ได้พูดคำว่าอร่อยแบบ ตามกระแสนะแต่มันอร่อยจริงๆเพราะว่าเคยกินแล้วน้ำจิ้มไม่เหมือนร้านหมูกระทะทั่วไปที่เคยไปกินอ่ะ
เออ
เขาจะมีเอกลักษณ์มากเลยมีความเป็นงาสูงมาก หมดแล้วหนึ่ง
ซดน้ำด้วยซดน้ำด้วย
น่าจะผัก
อือหือ
แล้วน้ำซุปดีด้วยไม่ใช่แบบต้องรอให้สุดท้ายแล้วถึงจะอร่อยนะอร่อยเลย โอ้ยน้ำซุปหวานแบบ
หวานไปหมดก็ใส่น้ำตาลมั้ง
<laughs> ไม่ใช่ใครที่เคยกินหมูกระทะกับโบจะรู้ว่าโบลงทีเดียว แล้วเขาก็จะไปแบ่งกันสุกเอาเอง
มือเป็นไร
<laughs> สั่น
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
เฮ้ยคือ กินอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องพูด ความชุ่มฉ่ำของน้ำจิ้ม อู้ <laughs> สั่นจะแบบ <laughs>
มันเป็นผักต้มผักอะไร
อืมใช่น้อยกินเยอะๆนะ
อืม
เขาบอกว่าของเขาเป็นหมูเกาหลี ได้ ลุงน้อยบอกเพื่อนๆก่อนอร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> ชอบไหม
<laughs> ชอบครับพี่
ไม่มีเนาะ
อันนี้มันเป็น
ทุกคนรู้ป่ะอุปสรรคในการกินที่นี่คืออะไรปะ อุปสรรคในการกินที่นี่คือรถยนต์
แบบเดียวก็ถูก
ประเทศบางบอนคือรถยนต์เสียงดังทุกคันเลยแว้นต้องมีแบบแว้นบึ้นนิดนึงอ่ะ เข้าใจพี่หนูลีแล้วนะเพราะว่า ถามพี่หนูลีว่าพี่หนูลี ออกมากินอ่ะเป็นยังไงคือตอนแรกอะผมไม่ค่อยชอบออกมากินเพราะว่ามันควบคุมอะไรทุกอย่างยากมากแต่พี่หนูลีบอกว่าออกมากินอะดีแล้วจะได้ไม่ต้องล้างจานก็คือจริงสะดวกมากคือกินเสร็จแล้วกลับได้เลยนะ
คือปกติจะไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเพราะว่าแบบ มีคนมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ่ายติดเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมันค่อนข้างยุ่งยากในการตัดต่อก็เลยเลือกที่จะกินที่บ้านแต่รู้ว่าทุกคนกว่าเราจะทำกระทะได้กว่าเราจะเตรียมของลำบากมากเอาจริงมากินที่ร้านก็ดีเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะพี่หนูลี โอ้โหชอบตรงนี้แบบน้ำซุปแบบ เอาไปเลยให้7คะแนนคือถ้าถามเรื่องรสชาตินะอร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยแต่ว่าความหลากหลายยังน้อยอยู่ให้เมนูค่อนข้างจะน้อยนิดนึงแต่ว่าความอร่อยเอาไปเลยแบบดีมากอร่อยทุกคนบอกขออีกคำหนึ่งนะ
เขาไม่แนะนำนะ
โอ้โหคำไหนเดีย โอ้โห ทุกคนถ้าใครกินหมูกระทะจะรู้ว่าไอเนี้ยคือสวรรค์นะ สวรรค์ไม่ได้มี7ชั้นนะฮะสวรรค์มีแค่3ชั้นก็พอ สวรรค์คือดีมากมันอร่อยมาก กินเลยแล้วกัน
ไม่ได้พูดเลยเพื่อนเนอะกินลูกเดียว
กินอย่างเดียว
เดี๋ยวไปคุยกันตอน 4-5 ทุ่ม
จะกินจนกว่า จะถึง100 โล เอาจริงหมูกระทะไม่มีวันตายจริงๆนะไม่ว่าอะไรจะฮิตแล้วดับไปหมูกระทะไม่มีทางมันอร่อยเพื่อนเคยให้เลือกว่า ถ้าเป็นเมนูเดียวที่จะกิน อย่าลืมคอมเมนต์มานะฮะ เฮ้ยทำไมต้องทำเสียงดังขนาดนี้ด้วยอ่ะ
มันโก้เว้ย
เฮ้ยคอมเมนต์บอกหน่อยดิอยากรู้จริงๆแถวบางบอนเยอะมากเลยอะแบบมอไซค์บึ้นๆกันอะ บึ้นแล้วเครื่องเร็วขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงคุยเรื่องอะไรลืมหมดเลยอะ
ทำเด้งๆ
ดูความเกรียมของ3ชั้นที่มีแต่มันไม่มีเนื้อแทรกเลย
บางๆอ้วนตายงานเนี้ย
มาครับ ลุงน้อยเร็ว
ใจเย็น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  ได้กินสัก3 เดือนน่ะ
ได้อย่างเงี้ยก็หลังนึงคืออะไร
อ้วน
เฮ้ยทุกคนรู้ป่ะ โบทำคลิปกินใช่ป่ะแล้วคนรอบข้างของโบอ่ะ ก็คือมีแต่คนกินแล้วไม่อ้วนรู้สึกไงลุงน้อยกินแล้วไม่อ้วน
ดี นะ
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีไหม นี่ขึ้นเอาไปตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดหมอบอกว่าระวังเป็นไขมันพอกตับ
ดู
ซึ่งไขมันพอกตับไม่มียารักษานะทุกคนต้องเอาออกด้วยตัวเองก็คือออกกำลังกายแล้วก็งดอาหารมัน ซึ่งสิ่งที่เราทำอยู่ แป๊บนึงหมอหมูกระทะมันอร่อยแป๊บนึง วันนี้เราน่าจะกลับไปชดใช้คือการออกกำลังกาย อ่ะลุงน้อย ช่วยกันเดี๋ยวอันนี้หมดเดี๋ยวสั่งเพิ่มนะ มันอร่อยจริงๆนะทุกคนเข้าใจคำว่าแบบหมูสามชั้นน่ะมันคือสวรรค์
อร่อยแต่มันร้อนนี่เนี่ย กินผักดีกว่าโบ
เฮ้ยน้ำจิ้มเขาอร่อยลุงน้อย เอาเรียงเวลาทุกครั้งที่โบไปกินหมูกระทะทุกคนสิ่งที่โบจะสั่งอย่างแรกเลยคือหมูสามชั้นสไลด์ แล้วกินอยู่แค่นี้ หมูสามชั้นสไลด์กับผักหมูสามชั้นสไลด์กับผักแค่นี้เลยจริงๆนานๆทีจะกินตับด้วย ใครที่ชอบกินหมูกระทะนะแล้วเป็นสาวกของหมูกระทะอย่าลืมนะทุกคนจ่าอูคือมีหลายสาขามากแล้วก็เอาจริงเขาดังมานานแล้วแล้วโบเพิ่งได้มาอัดเพราะว่าเพิ่งออกจากบ้านเป็น <laughs> แล้วก็เลยเพิ่งมาอัดจะบอกว่าดีมากสมคำล่ำลือ คือเคยกินอยู่แล้วซื้อกลับไปกินอ่ะก็คืออร่อยอยู่แล้วแล้วมากินที่ร้านก็คืออร่อยกว่านั้นอีกเพราะว่าไม่ต้องล้างจานเอง สบาย <laughs> น้ำจิ้มเป็นยังไงบอกเขาไปลุงน้อย
ซาบซ่า
ซาบซ่า คำบัญญัติความคือ
จืดจ้า
จืดจ๊าดซาบซ่าโอเคน้ำซุปเป็นยังไงฮะ
พูด จุ๋ยจุ๋ย
สรุปคืออร่อย หวานมันทุกอย่างดีอ่ะจะเสียอย่างเดียวเมนูน้อยไปหน่อยแค่นั้นเลยเดี๋ยวเราจะไปกินกันต่อแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะใครมีร้านเด็ดนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามมานะตรงนี้นะคะมี TikTok นะคะอย่าลืมไปติดตามนะคะ TikTok IG นะคะ Twitter นะคะ Facebook นะคะอย่าลืมนะคะ YouTube ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆไปแล้วเดี๋ยวไปต่อเขาตรงนอก
บาย